สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็มาสรุปข่าวรอบวันเกี่ยวกับฟุตบอลวงการฟุตบอลบ้านเรานะครับผม ก็มีหัวข้อข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างก็มารายงานกันเลยนะครับประเดิมกันข่าวแรกนะครับโค้ชโต่ยกาม่าเตรียมบุกเช็คฟอร์มสมุทรปราการดวลนกยักษ์นะครับผมโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยรักษาการกุนซือทีมชาติไทยและอเล็กซานเดรกาม่าทีมชาติไทย U23 เตรียมเดินทางไปเช็คฟอร์มนักเตะในศึกโตโยต้าไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ช้างศึกชุดใหญ่และช้างศึกชุด U23 เตรียมทำการแข่งขันรายการใหญ่อย่างฟุตบอลรายพระราชทานคิงส์คัพรวมถึงชุดเล็กที่มีโปรแกรมแข่งขันซีเกมและชิงแชมป์เอเชีย U23 โดยล่าสุดมีรายงานว่าเฮดโค้ชทีมชาติไทยทั้งสองชุดนำโดยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยและอเล็กซานเดรกาม่ากุนซือชาวบราซิลเตรียมเดินทางไปนั่งชมเกมระหว่างสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านพบกับชัยนาทฮอนบินที่จะมีคิวแข่งขันในวันที่ 27 เมษายนนี้สำหรับทั้งสองทีมถือว่าเต็มไปด้วยนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีและนักเตะที่กำลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมจนเป็นสาเหตุให้สตาฟโค้ชทีมชาติไทยทั้งสองชุดตัดสินใจเดินทางไปนั่งชมถึงเกม ขอบสนามสมุทรปราการสเตเดียมกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับสำหรับข่าวต่อมานะครับผม3แข้งกวางซงนะครับก็ยังมีสิทธิ์ รอผลอุทธรณ์นะครับที่จะดวลกับสุโขทัย FC นะครับผมกวางซงมหาภัยยังมีสิทธิ์ใช้งาน3แข้งที่ถูกบทลงโทษย้อนหลังเมื่อเบื้องต้นสโมสรยื่นอุทธรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดยังมีสิทธิ์ใช้งานบิลโลซิมาธนศักดิ์ศรีใสและเดชาสะอาดโฉมในเกมศึกโตโยต้าไทยลีก 2019 นัดที่ 9 ที่เตรียมบุกเยือนสุโขทัย FC หลังสโมสรยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาลงโทษย้อนหลังเป็นที่เรียบร้อยบิลโลซิมาธนศักดิ์ศรีใสและเดชาสะอาดโฉมถูกบทลงโทษย้อนหลังคนละ1นัดฐานความผิดในเกมโตโยต้าไทยลีกที่บุกไปเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ด0-0 ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาก่อนที่กวางซงมหาภัยจะยื่นอุทธรณ์เพราะไม่เห็นด้วยกับกระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการวินัยทำให้เบื้องต้นตามระเบียบของการแข่งขันระหว่างรอผลสรุปนั้นทั้ง 3 จะยังมีสิทธิ์ลงเล่นในสนามช่วยทีมต่อไปได้อยู่ทั้ง 3 เคสแม้ว่า สิงห์เชียงรายจะยื่นอุทธรณ์ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่เห็นด้วยกับกระบวนการพิจารณาทั้งหมดแต่ก็มีเพียงแค่หนึ่งเคสเท่านั้นที่ สโมสรยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับการถูกลงโทษแบนย้อนหลังคือทางด้านของบิลโลซิมาที่แลบลิ้น แบบเนี้ย ทั้งระหว่างและหลังจบการแข่งขันซึ่งสโมสรเตรียมเข้าไปชี้แจงพร้อมแสดงหลักฐานที่เกิดขึ้นนะครับผมสำหรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดมีคิวบุกไปเยือนสุโขทัย FC ในศึกโตโยต้าไทยลีก 2019 นัดที่ 9 วันที่ 26 เมษายนนี้ โอเคครับสำหรับข่าวต่อมานะครับสีทูอองนะครับย้ำชัดนะครับมุ่งมั่นครับในการทุ่มเทให้กับฉลามชลในการลุยศึกโตโยต้าไทยลีก 2019 ในครั้งนี้นะครับผมสีทูอ่องแนวรุกทีมชาติเมียนมาของชลบุรี FC เผยหวังพัฒนาตัวเองรวมถึงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเพื่อช่วยทีมเอาไว้ให้ได้หลังล่าสุดเพิ่งจะสวมบท super sub ลงมายิง1ประตูและทำ1แอสซิสต์ช่วยฉลามชลเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ FC ไปได้ด้วยสกอร์7-5 สีทูอ่องลงมาเป็นตัวสำรองแทนเกิกฤทธิ์ทวีการในนาทีที่ 76 ก่อนที่จะจัดการสังหาร1ประตูในนาทีที่ 80 รวมถึงแอสซิสต์สุดสวยในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+3 ให้สิทธิโชคพาโสเบิกสกอร์แรกในเส้นทางการค้าแข่งอาชีพได้สำเร็จอีกด้วยโดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกส่วนตัวว่าผมดีใจที่มีโอกาสได้ลงสนามช่วยทีมเก็บชัยชนะได้อีกครั้งในนัดนี้ดีใจมาก ที่ยิงประตูและทำแอสซิสต์ในเกมนี้ในเกมเดียวกันนี้ได้ทุกวันในการเดินทางมาค้าแข้งในลีกไทยผมพยายามมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างหนักในการฝึกซ้อมทุกครั้งที่มีโอกาสลงสนามผมหวังที่จะรักษาผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อช่วยชลบุรี FC ให้คว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ส่วนเกมต่อไปที่จะพบกับนครราชสีมามาสด้า FC นั้นจากที่ทราบข้อมูลมาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมีแฟนบอลเข้ามาชมกัน ในการแข่งขันเยอะมากเวลาลงแข่งขันในบ้านซึ่งก็คงจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับชลบุรี FC แต่ทุกๆคนก็มุ่งมั่นที่จะเดินทางไปสู้อย่างเต็มที่ผมเองหากได้ลงเล่นผมก็อยากจะทำผลงานออกมาให้เต็มที่เหมือนกับทุกๆคนครับสตาร์เมียนมาได้กล่าวให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายไว้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของชลบุรี FC จะยกทัพออกไปเยือนนครราชสีมามาสด้า FC แข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน ณ สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาเวลา 18 นาฬิกาตรง โอเคครับข่าวทิ้งท้ายสำหรับวันนี้นะครับบอสโก้นะครับรับสภาพบุรีรัมย์ต้านไม่ไหวบุกพ่ายปักกิ่ง2-0 ในศึก ACL นะครับความเคลื่อนไหวหลังจากเกมการแข่งขัน AFC Champions League 2019 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G นัดที่ 4 เมื่อวันพุธที่ 24 เมษายน 2562 ที่ผ่านมานะครับสนาม Worker Stadium ประเทศจีนซึ่งปราสาทสายฟ้าบุกไปพ่ายองครักษ์จักรพรรดิปักกิ่งกัวอันไป2-0 โดยเจ้าถิ่นได้ 2 ประตูในครึ่งเวลาหลังจากจุดโทษของเรนาโด ออกุสโตนาทีที่ 55 และปาดัน โคกบอลเข้าไปในนาที 76 นะครับผม บอสโกโบซิดาบันโดวิสกุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคู่แข่งเขาสมควรที่จะเป็นผู้ชนะเกมนี้ในครั้งแรกเกมรับของเราทำได้ดีแต่คู่แข่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเล่นบอลจังหวะเดียวได้ดีมีลูกนิ่งที่อันตรายครึ่งหลังปักกิ่งกดดันเราได้ดีขึ้นและเรามีปัญหาทั้งเรื่องของการต่อบอลเซตบอลและครองบอลหลังจากที่เสียประตูแรกเราตื่นตระหนกไปหน่อยเกมนี้ก็ถือว่าน่าพอใจ ในระดับหนึ่งแต่เกมรุกน่าจะทำได้ดีกว่านี้ตอนนี้เราต้องมองไปถึงอีก2เกมข้างหน้าก็ขอให้คู่ต่อสู้โชคดีใน2เกมที่เหลือด้านโรเจอร์สมิธกุนซือปักกิ่งกัวอันเปิดเผยว่าเกมนี้ครึ่งแรกเรื่องของสภาพอากาศและสนามไม่เป็นใจเท่าไหร่เราไม่มีโชคในครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังเราได้มีการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นปรับนักเตะกองกลางให้แน่นขึ้นทำให้เราได้2ประตูในครึ่งเวลาหลังนะครับโอเคครับก็ขอจบ ข่าวสำหรับรอบวันแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ